สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับสนุกเกอร์อีซูซุคิงยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ 10 ล้อนะครับคันนี้นะครับ FVM นะครับ300 แรงม้านะครับผม FVM นะครับ 10 ล้อขับเคลื่อนเพลาเดียวนะครับคันนี้ นะครับ FVM ก็จะมีในส่วนของ 2 แรงม้าให้ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะมี 240 แรงม้า แล้วก็ 300 แรงม้านะครับสำหรับคันนี้เป็น 300 แรงม้านะครับ 300 แรงม้าก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ช่วงความยาวนะครับ มี 6 เมตร6นะครับกับ 7 เมตร7คันนี้จะเป็น 6 เมตร6นะครับ 300 แรงม้านะครับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับเป็นเกียร์อีตันนะครับ สำหรับ300 แรงนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนะครับก็จะเป็นถัง 200 ลิตรนะครับถ้าเป็น 7 เมตร7จะเป็นถัง 370 ลิตรครับผม คันนี้นะครับ 10 ล้อนะครับต่อตัวถังเป็นคอกนะครับคอกเหล็ก นะครับ ไม่ดำนะครับคันนี้ ต่อตัวถังที่ นะครับนครศรีเอนจิเนียริ่งนะครับผม ภาพโดยรวม แผงข้างนะครับสูง 80ครับผม10 ล้อเพลาเดียว10 ล้อ2เพลาสังเกตได้จากตรงไหนได้บ้างนะครับก็ ดูจากดุมล้อก็ได้ครับ ตัวนี้ เป็นเพลาขับเคลื่อนครับ ตัวนี้ ไม่มีครับ หรือดูจาก ก้มดูก็ได้ครับ เพลาหามแหนบรุ่นนี้นะครับจะเป็น free maintenance ก็คือไม่ต้องอัดจาระบีนะครับก็จะ บำรุงรักษาง่ายนะครับผมตัวนี้ หน้าก็จะสูงสูงหน่อยครับ สภาพโดยรวมของ10 ล้อ FVM นะครับขับเคลื่อนเพลาเดียวเนาะ ครับผมลูกค้าสนใจข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่นะครับ 0813554305 นะครับหรือ ที่เพจ Facebook นะครับ YouTube TikTok นะครับสนุกเกอร์อีซูซุคิงยนต์นะครับผม ยังไงรบกวนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ